นี่ละสมบัติเงินทองได้เข้ามาเข้าข้างหลวงนี่ เราไปหาโจมตีที่ไหนหาบีบบังคับที่ไหนมาจากน้ำใจของพี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศไทย แล้วมันมาหาเรื่องอะไรมันไม่ทำงานทำประโยชน์อะไรมีแต่ หาเรื่องมาเผาท่านั่นผลาญท่านี่จุดที่นั่นจุดที่นี่เวลานี้มันกำลังจุดอยู่ทุกแห่งทุกหนพวกนี้จำให้ดีพี่น้องทั้งหลายเราเป็นเจ้าของของชาติทุกคนเป็นใหญ่ในตัวเองทุกคนอย่าให้พวกนี้เข้ามาเหยียบหัวเราได้เราไม่ใช่เต่าอยู่ในหัวหัวในกระดองนะเราเป็น สมบัติที่มีเจ้าของสมบัติชาติไทยเราเป็นเจ้าของเท่านั้นต่างคนต่างให้มี สิทธิหน้าที่เต็มอำนาจของตัวเองแสดงให้เต็มเหนียวให้ดูพวกนี้ให้ดี คนหกสิบสอง หกสิบสามล้านคนเนี่ยดูคนคนเดียวสองสามคนตอนนี้ดูไม่ออกเลยดูให้ดีนะเวลานี้มันกำลังหาอุบายวิธีการที่จะทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราให้จมแล้ว ลัทธิเปรตพวกผีนี่มันจะมาทันทีมันแทรกไปแล้วเดี๋ยวนั้นมันเตรียมพร้อมมาแล้วไอ้ฝรั่งมังค่าที่ไหนก็เราก็ยังไม่ทราบชัดเจนแต่กำลังไหลกันมาจะมาตั้งครอบครัวเย้าเรือนแขกเมืองไทยขับเมืองไทยลงทะเลหลวงให้บทพวกนี้จะมาตั้งเย้าเรือนขึ้นมาหารายได้ขนไปใส่เมืองของเขาเมืองของเราให้เป็นหมาขี้เรือนหาเก็บกินตามเศษตามเดนนี่หน้าวัดหน้าวาดังหมากินอยู่ทุกวันนี่เราจะเขาจะทำเมืองไทยเราให้เป็นหมาหาเก็บเศษเก็บเรือนกินอันนี้ท่านท่านทั้งหลายให้ทราบซะนะเวลานี้แผนการมันนี่มันกำลังออกมา มันจะทำลายชาติไทยของเราศาสนาก็มันจะเอาศาสนายักษ์ศาสนาเปรตศาสนาผีศาสนามหาภัยเข้ามาเหยียบทำลายพุทธศาสนาซึ่งให้ความร่มเย็นแก่โลกทั้งสามนี้มันจะปัดออกหมดจากเมืองไทยเราไม่ให้มีเหลือให้จำเอาไว้นี่อุบายวิธีการของมันเพราะฉะนั้นมันจึงขึ้นวิธีการให้ทราบวิธีการของมันไว้